ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยก็ไม่ยอมหยุดนิ่งในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแห่งอนาคต และวันนี้เราจะพาคุณก้าวเข้าสู่โลกของนวัตกรรมที่กำลังสร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งเอเชีย กับ Nexus Velocity 2025 รถไฟอัจฉริยะไทยรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ถูกขนานนามว่าเป็นขบวนรถแห่งศตวรรษที่ 21 รถไฟที่ผสมผสานเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียง เข้ากับระบบ AI ควบคุมอัจฉริยะและการออกแบบที่สวยงามเหนือจินตนาการ เป็นมากกว่ารถไฟแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านประเทศไทยสู่ยุคแห่งการเดินทางแบบ smart และยั่งยืนที่สุดเท่าที่เคยมีมา Nexus Velocity 2025 ถือกำเนิดจากแนวคิดที่เรียกว่า Intelligent Mobility Revolution หรือการปฏิวัติระบบขนส่งอัจฉริยะ ด้วยเป้าหมายในการสร้างระบบการเดินทางที่รวดเร็ว ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างนักวิจัยไทย วิศวกรจากสถาบันเทคโนโลยีชั้นนำ และพันธมิตรจากหลายประเทศในเอเชียตะวันออก ซึ่งทั้งหมดมุ่งมั่นที่จะยกระดับการคมนาคมของไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานระดับโลก แรงบันดาลใจของ Nexus Velocity เริ่มต้นจากคำถามง่ายๆว่า ทำไมรถไฟในไทยถึงยังไม่สามารถก้าวเข้าสู่ยุคความเร็วเหนือเสียงได้ คำถามนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การวิจัยยาวนานกว่า 6 ปีก่อนจะกลายเป็นโครงการจริงในปี 2025 รถไฟรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าความจุสูงและเทคโนโลยีสนามแม่เหล็กควบคุมแรงยก ทำให้มันสามารถลอยอยู่เหนือรางได้โดยไม่มีการเสียดสีของล้อกับพื้น ส่งผลให้ลดแรงต้านลดเสียงรบกวนและเพิ่มความเร็วได้อย่างเหลือเชื่อถึงกว่า 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกต้องบอกว่า Nexus Velocity 2025 คือผลงานศิลปะบนรางรถไฟอย่างแท้จริง ตัวขบวนมีลักษณะเพรียวบางเหมือนกระสุนปืนที่ออกแบบให้สอดรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ หน้ารถไฟถูกออกแบบให้มีมุมลาดพิเศษคล้ายกับหัวฉลามเพื่อลดแรงต้านลม โดยใช้วัสดุนาโนคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าคาร์บอนไฟเบอร์ถึง 3 เท่า ผิวของขบวนเคลือบด้วยวัสดุ Adaptive Skin ที่สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ตามสภาพอุณหภูมิและแสง เช่นตอนกลางวันจะสะท้อนแสงเพื่อลดความร้อน แต่ตอนกลางคืนจะเรืองแสงอ่อนๆช่วยในการมองเห็นบนราง ภายในขบวน Nexus Velocity ถูกออกแบบให้เหมือนเครื่องบินระดับ First Class ผสมผสานระหว่างความหรูหราความสบายและเทคโนโลยีล้ำยุคทุกที่นั่งติดตั้งหน้าจอควบคุมส่วนตัว ระบบเสียง 4D Surround พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยและอังกฤษ ผู้โดยสารสามารถปรับอุณหภูมิความสว่างหรือแม้แต่สั่งอาหารจากเมนูดิจิทัลได้โดยไม่ต้องเรียกพนักงาน นอกจากนี้ยังมีห้องพักพิเศษสำหรับนักเดินทางระยะไกล ห้องประชุมบนรถไฟและโซนเลานอที่มองเห็นวิวพาโนรามา 360 องศาผ่านกระจกนิรภัยชนิดใหม่ที่ตัดรังสี UV ได้เกือบ 99% ระบบควบคุมของ Nexus Velocity ใช้เทคโนโลยี AI ที่เรียนรู้พฤติกรรมการเดินทางของผู้โดยสารและสภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ เช่นถ้ามีสภาพอากาศแปรปรวน AI จะปรับสมดุลแรงดันอากาศให้คงที่ภายในขบวน รวมถึงควบคุมการทรงตัวขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกนุ่มนวลไม่ต่างจากการลอยอยู่ในอากาศ ระบบนี้ยังเชื่อมต่อกับเครือข่ายการจราจรระดับประเทศแบบเรียลไทม์ช่วยให้สามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีปัญหา หรือปรับความเร็วโดยอัตโนมัติเพื่อให้ถึงจุดหมายตรงเวลา สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือการใช้พลังงานสะอาด 100% โดย Nexus Velocity ใช้ระบบ Quantum Battery Cell ที่สามารถชาร์จเต็มได้ภายในเวลาไม่ถึง 10 นาที และมีอายุการใช้งานมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนถึง 5 เท่าพลังงานส่วนใหญ่ถูกผลิตจากโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ที่ติดตั้งบนหลังคาขบวนและสถานี รวมถึงระบบชาร์จแบบไร้สายจากรางแม่เหล็กพิเศษที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยทำให้รถไฟสามารถวิ่งต่อเนื่องได้โดยไม่ต้องหยุดพักระหว่างทาง ในส่วนของความปลอดภัย Nexus Velocity 2025 ใช้มาตรฐานเดียวกับระบบควบคุมการบินพาณิชย์ ทุกขบวนเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมกลางที่สามารถตรวจจับความผิดปกติได้ทันทีภายในเสี้ยววินาที มีระบบ Auto Emergency Response ที่จะสั่งหยุดขบวนอัตโนมัติหากตรวจพบความร้อนเกินหรือแรงสั่นสะเทือนผิดปกติ นอกจากนี้ตัวขบวนยังมีระบบกันสะเทือนแบบแม่เหล็กคู่ที่สามารถปรับระดับแรงดูดได้เองตามสภาพราง ซึ่งช่วยให้รถไฟสามารถวิ่งได้แม้ในพื้นที่ที่มีแรงลมแรงหรือแผ่นดินไหวระดับต่ำ สำหรับเส้นทางแรกของ Nexus Velocity จะเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครไปยังเชียงใหม่ใช้เวลาเพียง 55 นาทีเท่านั้น เส้นทางนี้ถูกขนานนามว่าสายเหนือแห่งอนาคต และจะกลายเป็นต้นแบบในการขยายเครือข่ายไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ในอนาคต ด้วยระบบสถานีอัจฉริยะที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า รถบัสและระบบขนส่งในเมืองแบบไร้รอยต่อ ผู้โดยสารสามารถใช้บัตรหรือแอปพลิเคชันเดียวในการเดินทางทุกเส้นทางทั่วประเทศ สิ่งที่ทำให้ Nexus Velocity แตกต่างจากรถไฟความเร็วสูงทั่วไป ไม่ใช่เพียงความเร็วหรือเทคโนโลยี แต่คือจิตวิญญาณของความเป็นไทย ที่ถูกใส่เข้าไปในทุกการออกแบบ เบาะที่นั่งและตกแต่งภายในใช้ลวดลายผ้าไหมไทยในโทนสีทองและน้ำเงินเข้ม ผสมกับแสงไฟแบบ warm tone ให้ความรู้สึกอบอุ่นทันสมัยดนตรีประกอบในขบวนเป็นเสียงดนตรีไทยประยุกต์ที่ผสมอิเล็กทรอนิกส์เบาๆ เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจในความเป็นไทยและความก้าวหน้าในเวลาเดียวกัน รัฐบาลไทยได้กล่าวว่า Nexus Velocity ไม่ใช่แค่รถไฟแต่เป็นสัญลักษณ์ของ Thailand Vision 2050 ที่จะผลักดันประเทศสู่การเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีการคมนาคมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป้าหมายระยะยาวคือการสร้างเครือข่ายรถไฟอัจฉริยะที่เชื่อมต่อไทย ลาวเวียดนามกัมพูชาและมาเลเซียภายในปี 2030 ซึ่งจะเปลี่ยนโฉมเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้อย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ Nexus Velocity ยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Green Horizon Initiative ที่ตั้งเป้าลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จากภาคคมนาคมลง 40%ภายในปี 2035 โดยการแทนที่รถโดยสารและเครื่องบินระยะใกล้ด้วยระบบรางพลังงานสะอาด ข้อมูลเบื้องต้นเผยว่าเพียงแค่ขบวนเดียวของ Nexus Velocity ก็สามารถลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่า 50,000 ตันต่อปีเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้กว่า 2 ล้านต้นเลยทีเดียว ในด้านเทคโนโลยีการสื่อสาร Nexus Velocity 2025 มาพร้อมกับระบบ 8G HyperNet ที่เชื่อมต่อดาวเทียมและโครงข่ายใยแก้วนำแสงทั่วประเทศ ทำให้ผู้โดยสารสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงระดับ 10 กิกะบิตต่อวินาทีได้อย่างต่อเนื่องแม้ในขณะรถไฟวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด มีระบบ streaming broad content ส่วนตัวและโหมด Virtual Window ที่สามารถเปลี่ยนหน้าต่างรถไฟให้กลายเป็นภาพจำลองทะเล ภูเขาหรือท้องฟ้ายามค่ำคืนตามความชอบของผู้โดยสาร เบื้องหลังความสำเร็จของ Nexus Velocity คือทีมวิศวกรไทยกว่า 300 ชีวิตที่ทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์จากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ พวกเขาใช้เทคโนโลยีจำลองสนามแม่เหล็กขั้นสูงเพื่อปรับสมดุลแรงยกให้เหมาะสมกับสภาพอากาศของประเทศไทย รวมถึงพัฒนาระบบระบายความร้อนด้วยนาโนเจลทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เสถียรแม้ในอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นสิ่งที่รถไฟหลายประเทศไม่สามารถทำได้ การเปิดตัว Nexus Velocity 2025 ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่สถานีต้นแบบในกรุงเทพมหานคร โดยมีนายกรัฐมนตรีและผู้นำจากหลายประเทศเข้าร่วมเปิดงาน ภายในงานมีการสาธิตขบวนต้นแบบที่สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 90 วินาทีเสียงของเครื่องยนต์แทบไม่ได้ยิน เพราะระบบแม่เหล็กทำงานแบบไร้เสียง แสงไฟสีฟ้าที่ไหลผ่านตัวขบวนสร้างภาพลักษณ์ที่เหมือนกำลังมองดูยานอวกาศจากอนาคต วิศวกรที่อยู่เบื้องหลังกล่าวเพียงสั้นๆว่า นี่คือการเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการเดินทางของไทย หลังการเปิดตัวกระแสตอบรับจากทั่วโลกต่างชื่นชมในความกล้าของไทยที่กล้าลงทุนในเทคโนโลยีระดับนี้ หลายประเทศในยุโรปและตะวันออกกลางแสดงความสนใจที่จะขอซื้อลิขสิทธิ์เทคโนโลยีสนามแม่เหล็กที่ไทยพัฒนาเอง รวมถึงระบบควบคุม AI แบบ Adaptive Rail Intelligence ที่สามารถคำนวณแรงลมและแรงเฉื่อยได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้รถไฟไทยเหนือกว่าหลายประเทศ นอกจากนั้น Nexus Velocity ยังถูกออกแบบให้สามารถเปลี่ยนรูปแบบขบวนได้อัตโนมัติในอนาคต โดยใช้ระบบ Modular Rail Link ที่ทำให้สามารถเพิ่มหรือถอดตู้โดยสารได้ตามจำนวนผู้โดยสารในแต่ละเส้นทาง เช่นในชั่วโมงเร่งด่วน AI จะเพิ่มขบวนอัตโนมัติเพื่อรองรับความหนาแน่นของผู้โดยสาร และเมื่อถึงช่วงเวลาปกติระบบจะลดจำนวนตู้เพื่อประหยัดพลังงาน เป็นแนวคิดการเดินทางที่ทั้งชาญฉลาดและยั่งยืนในเวลาเดียวกัน ผู้โดยสารที่ได้ทดลองนั่งขบวนต้นแบบต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันไม่รู้สึกเหมือนนั่งรถไฟเลย เพราะทุกอย่างเงียบเรียบลื่นไหลและนุ่มนวลอย่างเหลือเชื่อบางคนบอกว่าเหมือนอยู่ในอวกาศมากกว่าการเดินทางบนโลก เสียงล้อเหล็กและแรงสั่นสะเทือนที่เราคุ้นเคยจากรถไฟแบบเดิมหายไปจนหมด เหลือเพียงเสียงลมเบาๆ และทิวทัศน์ที่เคลื่อนผ่านอย่างรวดเร็วราวกับความฝัน สิ่งที่ Nexus Velocity 2025 มอบให้ไม่ใช่เพียงความเร็ว แต่คือความมั่นใจว่าประเทศไทยสามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ได้ด้วยมือของเราเอง มันสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยในยุคใหม่ ที่ไม่ยอมจำกัดความฝันไว้เพียงแค่ในขอบเขตของประเทศ แต่กล้าที่จะมองไปไกลถึงระดับโลก การที่รถไฟไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียงได้สำเร็จ ถือเป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ที่จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ขององค์การคมนาคมโลก และนี่คือ Nexus Velocity 2025 รถไฟอัจฉริยะไทยที่กำลังจะพาเราก้าวเข้าสู่โลกแห่งอนาคตอย่างแท้จริง รถไฟที่ไม่ได้แค่เร็วที่สุดแต่ยังชาญฉลาดปลอดภัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญที่สุดคือเกิดจากหัวใจของคนไทยทุกคนที่เชื่อมั่นในพลังของนวัตกรรม การเดินทางในวันพรุ่งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเส้นทางแห่งอนาคตได้เริ่มต้นขึ้นแล้วบนรางของ Nexus Velocity